สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมมาโฮนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม five nights at maggie's นะครับ แล้วก็ต่อกันในคืนที่สาม ใช่ เรามาถึงคืนที่สามแล้ว งั้นก็ต่อกันเลย คืนที่สาม เอาละ ตอนนี้แหละต้องตึงมือแน่ๆ ตึงแบบตึงเปรี้ยๆ ตึงเหมือนหนังยางอะ โอเค ยังอยู่ครบ อืม ลองฟังอ่ะลองฟังมันพูดว่ามันจะพูดว่าอะไร อุ้ยเฮียหายแล้วหนึ่งตัว
Hey, night three. You're pretty much an expert on this now.
ไวเหมือนกันนะพี่ โอ้สองตัวแล้วครับพี่
Congrats. Now, the animatronics will still move as usual, but
อ๋อแปลไม่ ออก
I want to talk about the one backstage.
พูดอะไรอ่ะ
The company said that he shouldn't be working, but
อุ้ยอะไรอ่ะ what
believe me when I say he is working.
ตัวอะไรอ่ะ
He'll only move if you're not looking at him, so try to keep him where he is. Just keep watching him.
แหม
He tends to move
ไม่ได้เลย
really fast,
ไม่ได้ เลย
not like the others.
แหมแหม
If you see that he's not in parts and services anymore, turn around and close the door as fast as you can.
โอเคโอเค โอเค อย่างที่เดิม
Uh, I think that's all you have to know, so I don't think I'll be recording any more of these tapes.
เฮ้ย
Good luck and see ya.
นี่ทุกคนครับ ดึงมือมาครับ นี่เพิ่ง นี่เพิ่งแค่เที่ยงคืนเองนะ โอ้ทำไมคืนที่สามมันตึงขนาดนี้ โอเค โอเค เอาไว้ดูกล้องนี้กล้องนี้ เฮ้ย เอ้ยยัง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 นี่รออะไรวะ คุณรออะไร จะไม่มีใคร อุ้ย โอเค โอเค ทุกคนตีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตีหนึ่งกับอเมริกเอ่ออุ้ยเฮียเอ้ย อะไรอ่ะ เอา what เกินไป เกินไปคุณ เอาใหม่ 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 เกินไป เกินไป บางทีนะ
ผมกำลัง
คืนที่สามอีกครั้ง again โอเค มา มา ฉันจะไม่ยอมตกเป็นทาสคุณหรอกนะ ตอนนี้แหละ ไม่ต้องฟังแล้ว ฟังแล้วแพ้เลย อ่าไอ้เจ้านี่ อือฮึเอาละครับ ต้องดูกล้องทั้งหมด โอเค โอเค โอเคครับอ๋อตรงนี้ โอเค ดูก่อนเผื่อมี ต้องดูไปก่อน ฮะอย่าอยู่ที่นี่สินะ แกอยู่ตรงนั้นไปนั่นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหรอก รับมืออีกตัวเจออีกตัว อุ้ยเฮียโอเค อือฮึมาแล้วครับสองตัว มาแล้วอีกตัวหนึ่งแก่นี่นะอุ้ย มา มามาดิตอนนี้จะไม่แพ้ อุ้ย เฮ้ย ไวเหมือนกันนะเนี่ย เรา เนี่ย เอ๊ะไม่มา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 อุ้ยนี่น่ารักกดเปลี่ยนทัน โอเค โอเคครับทุกคน ทุกคน อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้ อ๋อ นึกว่ามันยืน นี่ ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย โอ้ย เชี่ย โอเค ดูข้างล่าง ข้างล่าง โอเค ไม่มี ไม่มี ไม่มีครับทุกคน กลับไปที่เดิมยัง โอ้โห ยืนกันสองตัวตรงนี้สลอู้ เฮ้ย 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 ไปยัง โอเค ไปแล้ว ดูข้างล่าง ไม่มีครับ ไม่มี ไป ต่อ ต่อ อืม อืม โอเคครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรนะครับ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ ตอนนี้ตึงมือครับกับตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ตีหนึ่งนะครับ ดูข้างล่างก่อน เผื่อมันมีตัวไม่มีเสียง อ่า ยังอยู่ ยังอยู่ กล้องหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย ดีนะเปลี่ยนทัน โอเค โอเค ตอนนี้เริ่ม เริ่ม มันเริ่มท้อกันแล้ว อุ้ย ไม่มีเสียงจริงด้วยทุกคนดีนะผมลงไปตรวจ My God My God No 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 way no way เธอไม่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันเก่งไงล่ะ ฮ่าฮ่า อะไร เสียงอะไร เฮ้ย โอ้ my god อะไรเนี่ย ข้างล่างไม่มี มันคือตัว เอ้ย ไม่เอา โอเค ข้างล่าง อืม ไฟ อืม อืม ฮะ ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ ดื้อเหรอฮะ พี่ พี่ก็มาบ่อยเกิน พี่ก็มาบ่อยเกิน พี่ก็มาบ่อยเกินนะครับ เมื่อกี้พี่ก็มาแล้วอ่ะ พี่จะมาอีกทำไม อุ้ย ผมรู้ว่าผมน่ารัก อืม ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ กดซีไปสิ เออ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ยังไหว ทุกคนยังไหว โอ้ย อืม ไปยัง ไปแล้ว ตรวจดูข้างล่าง โอเค นี่ครับทุกคน ตอนนี้ อื้อหือ มากันรัวๆ ไม่ให้ผมได้พักหายใจหายคอบ้างเลย โอเค โอเค ทุกคน อุ้ย โอเค โอเค อืม อย่าริอาจ แม้แต่นิดเดียว มึงด้วย ไอ้ข้างล่างเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ย เออ โอเค อุ้ย เฮ้ย ตัว ตัว อุ้ย อือหือ พี่ เอ้ย เอามาได้ไงวะ มันมาจากตรงไหนอะทุกคน What What the hell นี่คุณต้องการอะไรจากฉัน โอ้โห ไม่รู้สามีชีวิตรอดมาขนาดนี้แล้วเชียวอ่ะ อืม
ผมกำลังยืนอยู่บนแม่น้ำซองแม่
คืนที่สาม อีกครั้งและอีกครั้ง ยั่วๆบดๆไปเลยครับทุกคน เอาละ ตอนนี้แหละ มันต้องมีตรงไหน ไม่ต้องโทรมารำคาญ เฮ้ย เออ ไม่ต้องโทรมา รำคาญจริงเลย เรา เราต้องดูตรงไหนอะทุกคน เราต้องรับมือตรงนั้นจากตรงไหนอะ เหรอ แล้วมันจะรับมือจากตัวนี้เหรอ มันจะโผล่มาเร็วมากขนาดนั้นเหรอ อ่ะไอตัว leader ขยับมาเหรอ อือหือ พี่ พี่ขึ้นมา โอ้ พี่ขึ้นมาคนแรกเลยนะครับ โอเค ทุกคนเราต้องฟังเสียงมันดีๆฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห เชียร์ลีดเดอร์ออกมาแล้ว นักร้องต้องตาม ไปตามเพื่อนเธอกลับเลยเนี่ย โอเค น่าจะไปแล้ว โอเค ดูข้างล่าง ไม่มีครับ ไม่มี อือฮึ อ่า ได้ยินเสียง ฮัลโหล โอเค ยังไม่มีใครครับผม แต่เนี้ยมีแน่ๆ อ่า วิ่งมา อือฮึ โอ้ ฮัลโหล ไม่มีเสียงเท้าให้ผมรู้เรื่องเลย โอ้ย มันไปอีก โอเคครับ ดูด้านล่าง โอเค อือฮึ ไปอยู่ตรงนั้นอะ อุ้ย วิ่งมาแล้ว เอ้ย โอ้ไวมากพี่ กลับไปยัง อืม ตัวนั้นมาแทน ไม่มีครับ ตรงนี้ไม่มี โอเค ยังไม่มีครับ ยังไม่มี โอเค ตอนนี้ตีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ยังยังตีหนึ่งอยู่นะครับ รับมือยากมาก ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย ไปกอด อืม หืม อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆมันไม่ดี กูเนี่ยร้อนมากเลยเนี่ย โอ้ย หัวร้อนอะนะ อู โลโล เอ เอ อู โล โล เอ เอ แหม แหม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอเค โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ เมื่อกี้เกือบไปแล้วดีนะ ดีนะเราไหวพริบทัน เราแบบ ปกติจะเป็นคนที่แบบมือลานๆอะไรเงี้ยทุกคน แต่ตอนนี้อ่ะ เฮ้ย ด้านล่าง ไม่มี ฮัลโหล โอเค กลับไปอีนั่นมาแทนอีก เยี่ยม เยี่ยมมากครับ นี่คุณมากันไม่ให้ผมพักหายใจหายคอเลย นี่ อืมจะเอ๋เบบี เฮ้ย เฮ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง โอ้ย โอ้ย เอ้า อ๋อ เราต้องค้างไว้เหรอ เราต้องน่าจะต้องค้างไว้นะครับ กูตายอีกแล้ว เออ ไม่เป็นไร มาต้องกดค้างไว้เหรอ น่าจะใช่นะครับ ไม่ต้องโทรมา เอาละครับทุกคนกลับมาอยู่กับเที่ยงคืนอีกครั้งกับอี อีเมลกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หลายตัวอยู่นะ <laughs> แล้ว โอเค แกออกมาตัวแรกอีกแล้วนะเนี่ย นั่งเชียร์ลีดเดอร์ ปิดไปแล้วไม่ไม่รู้ปิดยังไง ไอ้ อย่าริมาเล่นกับไฟ อู้ ร้อนร้อนจะไม่ดี แหมพี่ พี่ออกมาตัวแรกเลย พี่มาแล้วนะครับ นะครับ กลับไปซะ กลับไปบ้านเกิดแกซะ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไอ้แมวส้มอยู่ข้างหน้าห้องผม โอเคทุกคน ทุกคน เออ โอเคครับ อืม เฮ้ย แก อุ้ย ยังไม่มา ยังไม่มา รอเวลา รออะไรเอ่ย โอ้ย รอนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ ไปยัง โอเค ไปแล้วอีนั้นมาต่อ ตัวนั้นมาต่อ อืม เดี๋ยวตบให้ร่วงเลย โอเคนะครับ โอเค เฮ้ย มองข้างล่าง ฟุบ ฟุบ โอเค ยัง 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 ยังไม่มา ยังไม่มา มาแล้วก็ปิดไปเลยสิครับพี่ ไปยัง โห อุ้ย ตัวนั้นไป ตัวนี้มาแทน ไป ไป ชิวๆ ไป ไป ชิวๆ ชิว เราต้องดูไอ้ตัวนั้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะวิ่งมา ถ้าเราไม่ค่อยดู โอ้โห เฮ้ย โอเค โอเคครับ โอเค ตัวนี้ลุกแล้ว ตัวนี้ แหม นึกว่าพังซะแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่สินะ แหม พี่ อย่ามายุ่งกับผมเลยนะ ขอร้องแหละ อุ้ย อุ้ยเชี่ย เมื่อกี้เห็นหน้าคนไหมครับทุกคน เฮ้ย มันมาแล้ว เออ โอเค น่าจะไปแล้ว โอเค ด้านหลังไม่มี โอเคครับ โอเค อยู่ตรงนั้นไปนะ นี่กลับไปอยู่ที่เดิมแล้ว โอเค อือฮึ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ อ่าฮะ ตีสองนะครับ ตอนนี้ตีสอง อุ้ย ปิดไปเลย ข้างล่าง ข้างล่าง โอเค ยังไม่มีใครนะครับ อันนี้ตัวนี้ ไอ้แมว แมวดำนะ มันเรียกว่าแมวดำ มันน่าจะเป็นแมวสีดำนะครับ ยังไม่หาย ยังไม่หาย ยังไม่ต้องระวัง ยังไม่ต้องระวัง แต่เนี้ย อื้อหือ โอเคครับ โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเค ไปก่อน โอเค อู้ อืม พี่ ไม่ได้เลยพี่เนี่ย ไม่ได้เลย โอเค ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เอา หายแล้ว ไอแมวตัวนั้นหายแล้วครับ อุ้ยมาแล้วกลับไปที่เดิมแล้วทุกคน โอเค แล้วเนี่ยโอเคที่เดิม โอเค อือฮึเรามีประสบการณ์อันโชกโชน เพราะฉะนั้นเราจะไม่แพ้กับไอเรื่องแค่นี้แน่ๆฮ่าตอนนี้แหละตีสามตีสามแล้วครับตีสามแล้ว โอเค โอเค โอเคอู้เฮ้ยเอ๊ะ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 อย่ามาเล่นกับไฟ อุ้ยไอตัวนี้ยืนแล้วครับทุกคน ไปกลับบ้านไป เฮ้ยด้านล่างแหม อย่าอย่านะ อย่านะ อย่านะโอ้ยโอ้ย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ด้านล่างไม่มีครับไม่มี ตีสามตีสาม my god อุ้ยมันมันยืนอยู่ยืนอยู่ แมวยังไม่หาย โอเคครับผม ไปดูตรงนี้ดิ ไม่มีไม่มี โอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยน โอ้ย เปลี่ยน อะไรอ่ะอุ้ย ปิดทัน โอ้ my god ดีนะเราปิดทันทุกคน โอเคครับอ่าไม่มีไม่มี ตีสามยังคงตีสามอยู่นะครับพี่ว่าตีเมื่อจะหกโมงขอหกโมงไวๆได้ไหม ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเราแวกไปหมดแล้ว ต้องคอยตรวจเวลาตรวจไว้ทำไมทุกคน เออ ชิบหายแมวมา แมวอยู่ไหน เออ ไปไปกลับบ้านเกิดแกไป โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอเค อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม แมว นี่ ฟุบ โอเค ด้านล่าง ไม่มี อืมเฮ้ย มาก็ปิดสิครับพี่รออะไรแล้ว ตีสี่ ตีสี่นะครับนะครับกลับไปที่เดิมละ ตีสี่เฮ้ย แมว แมวหายปุ๊บแหมโลโอเคแกยังไม่มานะอยู่ตรงนั้นไปนะไอแมวส้ม อืม โอเค โอเค หายอีกแล้วทุกคน ไม่รู้เลยมั้ง ไม่รู้เลยมั้ง เอ้ย เอ้ย โอเค โอเค ไปยัง ไปแล้ว ไปแล้ว ตรวจ ตรวจ ตรวจต่อ ยังอยู่ ไอ้นี่ยังอยู่ โอเค ด้านล่าง โอเค ไอหมู ไอหมูไม่โผล่มาเลยนะครับเนี่ย อ่า เชลเดอร์มาแทนแล้ว อืม เขาเรียกว่ารอเวลา รอเวลามาสองตัวเลยครับตอนนี้ ติดติดกัน โอเค เฮ้ย มานานแล้ว มาแล้ว ยังยังยังเสียงอะไรวะอ่าไอเสียงไอ้เจ้าหมูนี่เอง โอเคทุกคน ยังไม่มา ยังไม่มา รอ รอ รอไป อุ้ยมาแล้ว นี่ไง ปิด ทุกคนตีห้าแล้ว อีกนิดเดียวก็จะหกโมงแล้ว นิดเดียว นิดเดียวครับทุกคน โอเค นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวก็จะหกโมงแล้วครับทุกคน อดทน เพื่อชีวิตอันรอดของเราโอ้ยนี่ยืนอีกแล้วยืนทำไมนั่งไปเลยไม่ต้องมายืน ยืนทีละนี่เสียวซ่านทุกทีเลยจะวิ่งมาตอนไหนเนี่ย โอเค อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะไม่ได้แอมผมลอกกลับไปยังกลับไปแล้วดูข้างล่าง ฟุบ หกโมงแล้วเอ้ย ชนะแล้วทุกคน โอเคทุกคน อุ้ย อะไรนะ ไอหุ่นตัวนั้นนี่ เสียงเหมือนมีใครร้องไห้อยู่เลยนะครับ ร้องไห้เหรอ เสียงร้องไห้เหรอ อะไรอ่ะ เหมือนทำอะไรตกเลยนะครับเนี่ย อืม แค่เนี้ย อืม เอาละครับทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็คือเล่นนานมากทุกคนกว่าจะผ่านได้คืนที่สามนี่โคตรตึงเลยอ่ะเออเอางั้นบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายจุ๊บ